ติ๊กต็อก การเมืองนี่มันไม่ได้นะครับพลิกผันไปตลอดเวลา เมื่อเช้านี้ผมอ่าน ข่าวต่างประเทศ คนอเมริกันไม่พอใจโจไบเดนและไม่พอใจโดนัลด์ทรัมป์ที่จะมาแข่งขันกันเป็นประธานาธิบดีอีกแล้ว เพราะแก่งักแล้วอะครับท่านที่เคารพ ทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนนี่มันอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันพินาศแล้ว ที่สำคัญอวัยวะเพศก็ไม่ทำงานแล้ว มันจึงมีแต่ความสับสน นี่เป็นเรื่องสัจธรรมไม่ได้ลามกเลยครับ สีจิ้นผิงนี่มันอายุเท่าผมนะทำฟอร์มไปอย่างนั้นแหละ สุขภาพอื่นๆนะผมนี่วัดได้เลย นักกีฬาเหรียญทองนะครับ มันไม่สามารถที่จะมีพลังได้เพราะฉะนั้นโลกแห่งความเป็นจริงด้านสรีรวิทยาเนี่ยมันพิสูจน์คนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำฟอร์มไปอย่างนั้นกลับถึงบ้านก็นอนแผ่แล้วขาแข้งอ่อนแรง ยิ่งบิ๊กป้อมนี่หมดสภาพเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นนักการเมืองต้องเป็นคนหนุ่มสาวอายุสักประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าตรงนี้พอดีเขาเรียกวัยทำงาน วัยชน ไม่ใช่วัยฉกรรจ์นะวัยฉกรรจ์นี่อายุยี่สิบ ยี่สิบห้าไอ้นั่นวัยฉกรรจ์ผสมพันธุ์ เรื่องจริงเนี่ยมารับไม่ได้คนไทยเราบอกปลัดพูดเรื่องอะไรลามกอุบาทนะพอพูดเรื่องจริง ผมนี่เคยต่อว่าพรรคไทยรักไทย ว่าคุณทักษิณชินวัตรอย่าเล่นพวกอย่าเอาครอบครัวมาเลยคุณต้องเป็นไปตามระบบรัฐสภาหัวหน้าพรรคต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าคุณโดนสอยก็ต้องให้ ร้อยตำรวจเอกปุรชัยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็อย่ามายุ่งกับมติพรรค เป็นเรื่องของสมาชิก ถ้าไม่ให้เกียรติสมาชิกก็เจ๊งสุดท้ายก็จะล้มละลาย โกเมนภัทรภิรมย์อัยการสูงสุดคนเคยเตือนว่าระวังจะติดคุกนะ เพราะทำผิดกฎหมาย ประธานศาลปกครองสูงสุดในอดีตคนหนึ่งชื่อหัสวุฒิเลขาธิการ มันมีข่าวไม่ค่อยดีสีดำก็มีคนเตือนว่าจะต้องถูกปลดได้วันหนึ่งดื้อกันทั้งนั้นแหละครับท่านที่เคารพ ทักษิณชินวัตรนี่ผมเคยไปพบพอเป็นนายกรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นพวกกันแหมถูกไอ้ประดุงนี่ กีดกันเลยบอกว่ามาทำไมนัดกันไว้หรือเปล่าผมว่าก็มาเยี่ยมสิที่ได้เป็นนายกหลังจากนั้นผมก็ไม่ชอบอะครับ วันนี้ก้าวไกลจึงมีทิศทางที่สดใสแต่ก็ไม่แน่เพราะว่า อำนาจรัฐมันใช้ได้ทุกวิธีการที่จะทำลาย ประชาธิปไตย